อืม อืม รั่วสองจุด
กรณีแบบนี้หลายครั้งแล้วนะ กาวก็ไม่ได้ทา เห็นไหม ไม่มีกาวเลย ทำไมต้องทำ ไอ เอาท่อมาสวมแล้วก็ลองลอง ท่อนะอัดเข้าไปเลย จะยาวจะสั้นแล้วค่อยตัดเอา ไม่ต้องไปตัดท่อแบบนี้เห็นไหม กี่เซนนี่ เอาให้ประมาณกี่เซนนี่
ไม่เกินสองเซนเซนกว่า
เออ มันได้แล้วกับข้อต่อหนู หนูข้อต่อมันกี่เซน ว่าในข้อต่อนี่
ประมาณเกือบสี่เซน
อ่า มันจะเอาอะไรไปอยู่ แรงดันปั๊มมันเกือบสองร้อยเนี่ยมันสวมท่อรอง
แก้ไขนะคะ เจอก็อุด
งานโชว์อยู่ อันนี้ก็มาทำ อ่ะ มันก็แน่นอน ทำยังไงทีนี้ ตัดออกอีก สองแปดห้าอาซาดีโอตรวจ
อืม
จากที่ว่ากรณีนี้อู้เขามองเห็นเออ อู้มันมีระยะอ่ามันมีระยะสองเซนสองเซน ตรงนี้ชนโอ้ คนมีประสบการณ์คนมีความรู้เลยเขาจะนึกทันที ช่างอัดน้ำให้ผมดูหน่อยนะนั่นนี่แหละ
เรียบร้อยเลย
นี่แหละ ไม่ใช่ว่าเขาเห็นแบบนี้เขาจะปล่อยผ่าน
รั่วนะคะ เทสอีกรอบนะคะ เข้าไปในบ้านเรียบร้อยนี่ ตัดต่อแก้ไข อุ๊ ไม่มีรั่วซึมค่ะ โอเคจบ